หนึ่งใบ บัตรใบละ500หมดแล้วนะครับ ไป500หมด บูชาในราคา
ครับ ทุกท่านพนมมือขึ้นครับ ครับทุกท่านกราบพระพร้อมกัน3ครั้งครับ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและสมาทานศีลพร้อมกัน
ตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนิน นะครับ ตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2551 ต่อจากนั้นนะครับ ลำดับที่ 5 หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนตะโกนะครับหมู่ที่ 6 ตำบลกุดจิกนะครับผู้ที่ประสานงานประธานของกองทุนแม่ของแผ่นดินก็คือผู้ใหญ่เจริญดีสูงเนินวันนี้
เชิญท่านประธานนะครับได้ถวายผ้าป่า สามัคคีกองทุนแม่ของแผ่นดิน และ ขอเรียนเชิญนะครับส่วนราชการทั้ง 9 ท่านถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเจ้าหน้าที่เชิญดอกไม้และปัจจัย วางไว้ ด้านหน้าพระคุณเจ้าเลยนะครับ และจะขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านประธานและส่วนราชการทั้ง 9 ท่านได้เป็นตัวแทนถวาย จตุปัจจัยและดอกไม้ธูปเทียนแด่พระคุณเจ้าทั้ง 9 รูปดังนี้ครับ รูปที่ 1 จะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอไพฑูรย์มหาชื่นใจท่านนายอำเภอสูงเนิน รูปที่ 2 เรียนเชิญท่านมรุตภูมิดีพัฒนาการอำเภอสูงเนิน รูปที่ 3 เรียนเชิญท่านนายกณัฐการสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนิน รูปที่ 4 จะเรียนเชิญท่านสมนึกชำนาญกูลปศุสัตว์อำเภอ สูงเนินรูปที่ 5 เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวาดพรหมสันเทียผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีรูปที่ 6 เรียนเชิญนางสาวสุพิชชาพันธิอ้วผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาสีคิ้วรูปที่ 7 เรียนเชิญนายตะวันประดิษฐ์วงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนินรูปที่ 8 เรียนเชิญท่านคุณพ่อมนตรีพัฒนาจุลีพันธ์ผู้ได้รับใบอนุญาตโรงเรียนอนุบาลจุลีพันธ์และรูปที่ 9 เรียนเชิญกำนันไกลเปลี่ยนกลางกำนันตำบลสูงเนินขออนุญาตเชิญทั้ง 9 ท่าน ครับ
ภิวาทนาสีลิสเนจัง อาปจายโน จันตารโอธรรมาวันตัน ยุวันโน สุขัง ภาลังลตนัต ยานุภาเว นรตนันทยเตจะสาตุง พพยาเว ราโสกาชันตุจุปัน
อีกครั้งครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ครับพิธี ครับผ้าป่าที่ เราได้นำมาร่วมสมทบทุน กองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นก็มาจากทุกหมู่บ้านของตำบลสูงเนินนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผ้าป่ากองทุนรวมเพื่อนำไปเข้าสู่กองทุน นะครับ แม่ของแผ่นดินของบ้านเหล่าโนนค่าในครั้งนี้ นะครับซึ่งเมื่อ ทำพิธีมอบแล้วในช่วงผ้าป่าทั้งหมดและรวมเป็นกองทุนรวมนะครับก็ได้แจ้งให้ท่านได้ทราบนะครับในลำดับต่อไป ทาง คณะกรรมการของ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหล่าโนนค่า นะครับ หมู่ 4 ตำบลสูงเนินต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูถาวรกิจจารักษ์ด็อกเตอร์ท่านเจ้าคณะอำเภอสูงเนินซึ่งได้เดินทางมาเป็นองค์ประธานสงฆ์ในวันนี้ และต่อจากนี้เราก็จะได้เข้าสู่ช่วงในพิธีถวายราชสดุดีและ ถวายพระพรชัยมงคลนะครับและพิธี พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งหมดตรง ท่านประธานได้เปิดกลวยถวายเครื่องราชสักการะบนหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ต่อจากนั้นกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวคำถวายราชสดุดี และกล่าวถวายพระพรชัยมงคล
พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นกองทุนแห่งความสามัคคีในหมู่บ้านชุมชนนำไปสู่เครือข่าย อันเข้มแข็ง ก่อเกิดเป็นพลังแห่งความดีงามปกป้องประสบนิกรจากภัยยาเสพติดด้วยสันติวิธี พระมหากรุณาธิคุณทั้งหลายล้วนสถิตในทุกดวงใจของเหล่าประสบนิกร ข้าพระพุทธเจ้า แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากล
และอานุภาพ หลายทั่วสากล
ได้โปรดอภิบาล
ได้โปรดอภิบาล
ประทานพรชัยมงคล
ประทานพรชัยมงคล
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์
ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
มีพระราชประสงค์จำนงหมายในสิ่งใด
มีพระราชประสงค์
เรียนเชิญทุกท่านนะครับนั่งประจำที่เดิมนะครับและกราบเรียนเชิญท่านประธานอยู่ด้านหน้าเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ นายสายแขกขนาดกลางประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหล่าโนนค่า และคณะกรรมการ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ
ทานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหล่าโนนค่า ในนามของพี่น้องชาวบ้านเหล่าโนนค่าขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีสมโภชเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินในวันนี้ การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินได้กำเนิดขึ้นจากสมเด็จพระเจ้านางสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ผ่านเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โดยตั้งชื่อว่า กองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อใช้จ่ายประโยชน์ในกิจการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในระดับสูง ในการใช้จ่ายเงินกองทุนเพื่อใช้จ่ายดำเนินการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านดังนี้ 1. เป็นกองทุนสำหรับการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนในหมู่บ้าน ของความสามัคคีความเสียสละ การร่วมแรงร่วมใจของหมู่บ้านและเพื่อก่อให้เกิดสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน 3. เพื่อเป็นกองทุนสำหรับส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนากันแบบเพียงในชุมชนตามแนวพระราชดำริเพื่อบรรลุถึงการพึ่งตนเองและพึ่งพากันเองของหมู่บ้าน 4. เพื่อใช้ในกิจการสงเคราะห์ผู้เดือดร้อนหรือผู้ทุกข์ยากในหมู่บ้าน บ้านเหล่าโนนค่าตำบลสูงเนิน ได้รับพิจารณาคัดเลือกเป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินของอำเภอสูงเนิน ประจำปี 2565 และเข้ารับการพระราชทานเงินกองทุนของแผ่นดิน ในวันที่ 9 กันยายน 2565 จำนวน 8,000 บาท โดยให้ผู้นำ
ทุนประเดิมโดยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ย เพียง 8,000 บาท นะครับ เพียง 8,000 บาท แต่ว่าเป็นทุนของพระองค์ท่านเพื่อเป็นต้นเป็นเชื้อเป็นขวัญให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะ ใช้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้านแบบสันติวิธีและยั่งยืน นะครับ เงิน 8,000 บาทถ้าเราไม่หาวิธีการต่อยอด มันก็ใช้เดือนเดียวก็หมด ผู้ใหญ่แขกก็ไปดูแลพี่น้องประชาชนตกทุกข์ได้ยากพาเด็กไปบำบัด 2-3 เดือนก็หมดแล้ว8,000 บาท เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราทำวันนี้ก็คือการทอดผ้าป่า พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเห็นความสำคัญของกองทุนแม่ของแผ่นดิน เห็นประโยชน์ว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยแก้ไขปัญหา ที่สุดของหมู่บ้านเราไล่ลำดับลงมานะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับ กองทุนแม่ เราอาจจะต้องทอดผ้าป่ากันเป็นประจำทุกปีในวันสำคัญ อาจจะเป็นวันที่ 26 มิถุนาวันยาเสพติดหรือวันอะไรต่างๆ วันสำคัญของหมู่บ้านของเรา เราก็จัดกันเพื่อให้เงินมันเติมเข้ามา เพราะมันมีแต่ใช้ มันมีแต่ใช้ มันไม่มีเติม เพราะฉะนั้นกิจกรรมกองทุนแม่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่กิจกรรมทอดผ้าป่าก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในการหารายได้กับกองทุน อีกกิจกรรมหนึ่งที่ท่านทำได้เป็นประจำก็คืองานศพงานแต่งงานวันเกิดงานอะไรต่างๆ ท่านนึกถึงวัดนึกถึงโรงเรียนแล้ว ท่านก็นึกถึงกองทุนแม่ของหมู่บ้านของเราด้วย นะครับ หน้าศพเนี่ยท่านก็บริจาคได้300 500เอามาเติมไว้ที่กองทุนแม่ วันหนึ่งเนี่ย คณะกรรมการกองทุนแม่เขาก็ไปใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นสะพานบุญให้ท่านในการดูแลพี่น้องประชาชน นะครับ ก็ฝากพี่น้องคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินช่วยกันพัฒนาบริหารต่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด วันนี้เนี่ยพี่น้องเราเงินมาให้ท่าน เอามาทอดผ้าป่าให้ท่านเนี่ย 20,000 30,000นะครับ นอกจากเงินที่พระองค์ท่านให้มาแล้ว 8,000 เนี่ย วันนี้เราแลกกันได้เพิ่มอีก ทอดผ้าป่าได้อีก เงินตรงนี้จะเกิดประโยชน์หรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับคณะกรรมการที่ยืนอยู่ข้างหน้า นะครับ ในการที่จะเอาไปใช้ในการแก้ไขปัญหา วันนี้แก้ไขปัญหายาเสพติดมีความสลับซับซ้อนมาก นะครับ ไม่รู้ว่าเราได้เปิดคลิปวิดีโอให้ได้ดูกันไหมนะครับ สมัยที่พระองค์ท่านทำให้หายไปแล้วคนที่แก้ในระบบที่ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ไปปลูกฝิ่นปลูกกัญชาปลูกอะไรต่างๆในอดีตแต่ปัจจุบันนี้มันมีความสลับซับซ้อนมากขึ้น นะครับ เด็กที่ติดยาเสพติด มันไม่สนใจในเรื่องอาชีพ นะครับ เพราะฉะนั้นความอบอุ่นในครอบครัวเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากคณะกรรมการกองทุนแม่ช่วยกันดูช่วยกันสอดส่องเด็กที่ยังมีปัญหาอยู่ ในหมู่บ้านของเรามีหรือไม่นะครับ ถ้ามีเราก็ต้องช่วยกัน นะครับก็ฝากพี่น้องคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินช่วยกันพัฒนาบริหารต่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดวันนี้เนี่ยพี่น้องเราเงินมาให้ท่าน เอามาทอดผ้าป่าให้ท่านเนี่ย 20,000 30,000 นะครับนอกจากเงินที่พระองค์ท่านให้มาแล้ว 8,000 เนี่ยวันนี้เราแลกกันได้เพิ่มอีก ทอดผ้าป่าได้อีกเงินตรงนี้จะเกิดประโยชน์หรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับคณะกรรมการที่ยืนอยู่ข้างหน้า นะครับในการที่จะเอาไปใช้ในการแก้ไขปัญหา วันนี้แก้ไขปัญหายาเสพติดมีความสลับซับซ้อนมาก นะครับไม่รู้ว่าเราได้เปิดคลิปวิดีโอให้ได้ดูกันไหมนะครับสมัยที่พระองค์ท่านทำไม่หายหมดแล้วคนที่แก้ในระบบที่ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ไปปลูกฝิ่นปลูก กัญชาปลูกอะไรต่างๆในอดีตแต่ปัจจุบันนี้มันมีความสลับซับซ้อนมากขึ้น นะครับเด็กที่ติดยาเสพติด มันไม่สนใจในเรื่องอาชีพ นะครับเพราะฉะนั้นความอบอุ่นในครอบครัวเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากคณะกรรมการกองทุนแม่ช่วยกันดูช่วยกันสอดส่องเด็กที่ยังมีปัญหาอยู่ ในหมู่บ้านของเรามีหรือไม่นะครับถ้ามีเราก็ต้องช่วยกัน แต่ดีที่สุดคืออย่าให้เขาไปติดอย่าให้เขาไปเสพอย่าให้เขาไป วิธีการป้องกันดีที่สุด เราไม่อยากให้เด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก นะครับก็ฝากคณะกรรมการกองทุนแม่ แม่ๆทุกคนนะครับช่วยกันดูแลให้ครอบครัวทุกครอบครัวเข้มครอบครัวทุกครอบครัวเข้มแข็งถ้าครอบครัวทุกครอบครัวเข้มแข็งปัญหายาเสพติดก็จะน้อยลง หลายครอบครัวที่เกิดขึ้นก็คือ พ่อแม่ไม่อยู่อยู่กับตากับยายตายายก็เอาไม่ทันหลานทันลูก นะครับอันนี้ปัญหายาเสพติดก็เกิด นะครับก็ฝาก ให้กำลังใจท่านในการทำกิจกรรมแล้วก็ฝากพี่น้องเรานะครับกิจกรรมในการเพิ่มทุนให้กับกองทุนแม่คงจะต้องทำกันต่อเนื่อง เพื่อให้คณะกรรมการเราได้มีงบประมาณในการที่จะมาทำกิจกรรม
เงินขวัญถุงพระราชทานนะครับของสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงณ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหล่าโนนค่าหมู่ 4 ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ นะครับ ชาวคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในวันนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดิน นะครับ กองทุนแม่ของแผ่นดินและสิ่งสำคัญยิ่งนะครับเจ้าภาพวันนี้ก็คือกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหล่าโนนค่าเรียนเชิญครับนะครับด่วนเลยนะครับ เนื่องจากว่านะครับเราจะมีพิธีแลกเงินขวัญถุงพระราชทานเพิ่มเติมอีกนะครับท่านประธานก็มีภารกิจที่จะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจนะครับในสถานที่ อื่นต่อจากนี้ ครับหลังจากท่านนายอำเภอได้ให้เกียรติถ่ายภาพในชุดนี้สุดท้ายแล้วก็จะเรียนเชิญท่านนายอำเภอนั้นได้เป็นประธานใน พิธีแลกเงินขวัญถุงพระราชทานนะครับ เจ้าหน้าที่เตรียมนะครับท่านประธานจะได้นำเงินพระราชทานกองทุนแม่ของดินวางต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับท่านประธานจะแลกเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นลำดับแรกนะครับเรียนเชิญเจ้าหน้าที่เลยนะครับเรียนเชิญครับ รับมอบเงินขวัญถุงพระราชทาน นะครับธนบัตร ใบ 1,000 นะครับ และเรียนเชิญกำนันไกรเปียกกลางนะครับรับมอบเงินขวัญถุงนะครับแลกเงินขวัญถุงพระราชทานธนบัตรใบ500 บาท เรียนเชิญผู้ใหญ่สายแขกขนาดกลางนะครับรับแลกเงินขวัญถุงพระราชทานนะครับธนบัตรใบ 1,000 บาท ครับท่านต่อไปนะครับ เรียนเชิญคุณพ่อมนตรีพัฒนจุลีพันธ์นะครับ แลกเงินขวัญถุงพระราชทานนะครับธนบัตรใบละ 1,000 บาทนะครับ ลำดับที่ 5 นะครับเรียนเชิญผอ.ท่านผู้ในการสุพิชาพันธิอ้วนะครับ ก็จะกระจายในช่วงนี้นะครับไม่จะเป็นธนบัตรใบละ100ใบละ50ใบละ1,000นะครับเพื่อเป็น ตัวแทนในเบื้องต้นนะครับเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ท่านต่อไปครับนางกิติมาพรมัคควินธนบัตรใบละ500 บาทนะครับ แลกเงินขวัญถุงพระราชทาน เพื่อนำไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลท่านต่อไปเรียนเชิญนางรัญญาทิพย์จารุเรื่องรุ่งเรืองกิจนะครับ ธนบัตรใบละ100 บาท และเรียนเชิญคุณแม่สายหยุดลุกพลังศรีนะครับธนบัตรนะครับใบละ 1,000 บาท ท่านสุดท้ายนะครับท่านที่ 9 ท่านชัยพรพินโยนะครับแลกธนบัตรขวัญถุงใบละ500 บาท และในส่วนของผู้ที่นะครับได้ ลงทะเบียนไว้ ครับแล้วก็จะ ช่วงนี้นะครับส่วนราชการเราเรียนเชิญนั่งประจำที่นั่งเพื่อชมนะครับการแสดงรำในชุดที่2ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวหันเก้าอี้กลับทาง ด้านมา กลางสนามนะครับ